อีกแล้ว แต่แดดออกนะอ่ะแดดออกนิดหน่อย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองดิ โอ้ไม่แรงไม่แรงมาก <laughs> เหมือนปลอบใจตัวเองอะไม่แรงเลยมันยังพอได้อยู่ มันตกนานยัง ไปดีกว่าไปดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เดิมสวนสาธารณะด้วยอุ้ยแสงกำลังดีแต่ผมออกบ้านเมื่อกี้ไม่ฝนตกเออฝนดีละที่ผมตัดสินใจมาอย่างนั้น เพราะว่าตรงนี้ยังยังไม่ตกเว้ยเอาละเอาละโอเคก่อนจะเดินนี่คือมื้อเช้าของผมครับจริง แล้วก็ส่วนนี้ก็คือมื้อกลางวันของผม โอเคเริ่มเลยตอนนี้ผมก็กดเริ่มเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปกันต่อครับ โอเคตอนนี้ผมก็เดินมาสี่สิบหกนาทีแล้วนะครับผม <sighs> ฉันอยากกินน้ำ ฉันอยากกินน้ำจังเลยมาน้อย ตอนนี้ผมกดหยุดแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของมื้อเย็นของผมนะครับ <laughs> มันกลับมาแล้วครับทุกคน มันกลับมาแล้วโอ้โห มันกลับมาแล้วครับนี่คืออกไก่ของผมซึ่ง มันถูกต้มไหมประมาณสี่วันที่แล้ว <laughs> โอเคแล้วผมจะกินล็อตนี้ให้หมดนะครับผมแล้วค่อยซื้อมาใหม่ นี่ก็เป็นวันนี้เป็นอันนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่วะผมดูก่อนยี่สิบเก้าอันนี้คือวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับผมที่ผมทำคลิปมา จะครบหนึ่งเดือนละ ภายในเดือนหน้านี้ผมว่าผมทำคลิปวันต่อวันไม่ได้ เพราะว่าบางวันมันดูน่าเบื่อมาก เบื่อไหมอ่ะ แบบมันจะมีวันที่ผมแบบผมป่วยอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ไม่มีอะไรให้ดูอ่ะ ถูกไหม ผมเลยจะลองคิดดูว่าผมจะทำคลิปแบบไหนดี ลงคลิปแต่วันวันที่ออกกำลังกายดีไหม ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปคิดไม่นั่งคิดมาก่อน นี่ก็เป็นไก่ไก่ที่เรารัก มีไก่ มีบรอกโคลี่ แล้วก็มีไข่ แล้วก็ฟักทองน้อยๆของเราที่ค้างอยู่ในกล่องไก่เราชิ้นหนึ่ง โอเค หมดแล้วครบแล้ว เราก็จะห่อ มือนี้ก็น่าจะหมดเลยมั้งเนี่ย นี่ราดนิดนึงราดนิดนึง โอเค นี่ ทุกคนคงไม่เห็นหรอก อ้า ไก่ร่วง โอเค หนึ่ง สอง สาม ผมว่านะ ผมน่าจะเป็นโรคกลัวไก่แล้วทุกคน คือแบบไม่ จริงๆด้วย ผมเข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่ากินแต่อกไก่มันจะเป็นบ้าเอาจริงๆ ผมผมเชื่อแล้ว ไอ้ไอ้ตอนแรกอะหืมผมดูถูกผมกินได้นี่ขอแค่มีน้ำจิ้ม เชื่อไม่ไหวว่ะ <laughs> อืม แค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปทาน มื้อเย็นของผมก่อน ไปเจอกันวันพรุ่งนี้เลยครับ เฮ้ยผมลืม นี่คือสรุปของวันนี้นะครับ ชิงชิงชิงโอเค ไปละ บ๊ายบายฮะ